สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมนี่แหละครับเปิดตัวแล้วครับกับเจ้า Solitaire ครับผมรอกของเรา ในเดือนนี้นะครับนี่ เขามากันทั้งหมด3ไซส์เลยนะครับคุณผู้ชมมีตั้งแต่เบอร์ 4,000 6,000 แล้วก็ 8,000 ครับ เขาครอบคลุมทุกงานเลยนะครับเห็นอย่างนี้นะครับเจ้าตัวเล็กนี้กำลังเบรกเขาถึงตั้ง20 โลนะครับตัวนี้เขาเหมาะสำหรับงานหนักๆเลย งานบึกงาน big game ได้หมดเลยหรือจะไป jig ใช้ฝั่งก็ได้ตีป๊อปตี cast ได้หมดเลยครับตัวเล็กๆแค่นี้กำลังเบรก20 โลนะครับพวกนี้จะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยครับนี่ดูนะกงแกนดูแกนครับอย่างใหญ่เลยครับนี่เกือบนี่เท่านิ้วก้อยผมอะนะ โอ้ลื่นๆ knob CNC แขน CNC หมดเลยครับนี่ กำลังเบรกเขาสูงสุดถึง30 โลนะครับเบอร์ 8,000 กำลังเบรกล้นๆเหลือๆใครอยากเล่นไซส์ไหนเอาไปใช้งานไหนเรา ใช้ได้เลยครับเพราะว่าเรามีตั้งแต่เบอร์เล็กกลางใหญ่เลย ซีลฝาครับนี่ มีซีลยางกันน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ Solitaire แล้วก็ที่สำคัญนะครับรอกของเราซื้อไปแล้วอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับนี่ ทางรอกทั้งคันของเรามีลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนกันด้วยนะครับมีการรับประกัน warranty ครับลงทะเบียนกันด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับครบจบที่ Pioneer ครับ